ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทั่วโลกกำลังเผชิญกับปัญหาประชากรเกิดใหม่ลดลง โดยประเทศไทยมีจำนวนประชากรเกิดใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นอัตราที่ต่ำกว่าองค์การอนามัยโลกและธนาคารโลกกำหนดไว้ ด้วยปัญหาดังกล่าวจึงเกิดการรวมตัวกันของทีมผู้ก่อตั้งและผู้บริหาร ที่เล็งเห็นโอกาสในการประกอบธุรกิจการให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีปัญหามีบุตรยากนำมาสู่การก่อตั้งบริษัท Genesis Fertility Center จำกัดมหาชน หรือ GFC ในปีพ.ศ. 2559 โดยมีบริษัทย่อย 2 บริษัท คือ บริษัท Genosomics จำกัด ดำเนินธุรกิจให้บริการตรวจวินิจฉัยพันธุกรรมตัวอ่อนที่มาจากการทำเด็กหลอดแก้ว และบริษัท GFC Fertility Group จำกัด ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการการลงทุนในกิจการอื่น ๆ ที่ GFC เราพร้อมเติมเต็มความฝันของทุกครอบครัวให้เป็นจริง โดยให้บริการอย่างเข้าใจ รู้จริง และใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน กว่า 2,000 คนต่อปี คือจำนวนผู้มีบุตรยากที่ผ่านการดูแลของรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์ เลาเกริกเกียรติ ตลอดระยะเวลากว่า 23 ปีที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์มีความสุขจากการได้ช่วยให้ผู้มีบุตรยาก สามารถเติมเต็มความฝันในการมีลูก และสร้างครอบครัวที่มีความสุขได้ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทักษ์จึงทุ่มเท มุ่งมั่น และศึกษาด้านสูตินรีแพทย์อย่างลึกซึ้ง จนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีแพทย์ ประจำโรงพยาบาลรัฐและเอกชนชื่อดังมากมาย
โดยทาง GFC ของเรานะครับจะมีทีมสูตินรีแพทย์นะครับที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และก็ประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ที่มีภาวะมีบุตรยากนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์หาสาเหตุของการมีบุตรยากได้อย่างถูกต้องแม่นยำเราจะสามารถให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาแก่คนไข้และให้การรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมในแต่ละรายครับ
GFC มุ่งมั่นในการให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยาก ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ที่ทันสมัยแห่งหนึ่งของประเทศไทย
จากสถานการณ์ที่ประเทศไทยเกิดภาวะมีบุตรยากมากขึ้นนะครับ เราจึงมองโอกาสในการทำธุรกิจเพื่อช่วยคู่สมรสที่ปรารถนาจะมีบุตรที่แข็งแรงเพื่อมาเติมเต็มในครอบครัวอย่างสมบูรณ์และมีความสุขครับ GFC เรานะครับมีทีมแพทย์ ทีมพยาบาล และนักวิทยาศาสตร์ ที่มีความชำนาญ และความใส่ใจในทุกความสำเร็จ ส่งผลให้อัตราความสำเร็จของเราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
GFC ของเรานะครับเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ในภูมิภาคอาเซียน ที่มีความมั่นคง ยั่งยืน และยึดมั่นในหลักจริยธรรมเสมอมาครับ
ปัจจุบัน GFC เปิดให้บริการทั้งหมด 5 บริการสำคัญ คือ การให้บริการตรวจเบื้องต้นก่อนให้คำแนะนำหรือรักษา การให้บริการรักษาผู้มีบุตรยากด้วยวิธี IUI เป็นการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูก การให้บริการรักษาผู้มีบุตรยากด้วยวิธี ICSI หรือเด็กหลอดแก้ว การให้บริการตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อน เป็นวิธีคัดกรองโครโมโซม การให้บริการแช่แข็งไข่และการฝากไข่ ที่ GFC เราให้ความสำคัญเรื่องกลยุทธ์ทางธุรกิจที่หลากหลาย อาทิ เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ที่ทันสมัย โดยนำเข้าเทคโนโลยี Early Embryo Viability Assessment ซึ่งเป็นระบบ AI จากประเทศสหรัฐอเมริกา มาช่วยประเมินตัวอ่อน ถือเป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยนวัตกรรมในการรักษาที่ล้ำหน้า และความชำนาญการที่ผสานความใส่ใจของทีมแพทย์และบุคลากรที่มีความชำนาญการ บริษัทมุ่งมั่นในการพัฒนานักวิทยาศาสตร์ เพาะเลี้ยงตัวอ่อนและแพทย์เฉพาะทางให้มีความชำนาญการและเป็นเลิศ มีการสนับสนุนให้เข้าร่วมประชุมวิชาการทั้งในและต่างประเทศ GFC มีนักวิทยาศาสตร์ผู้ชำนาญการด้านเพาะเลี้ยงตัวอ่อนที่ได้รับการรับรองจากสมาคมนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนไทย และได้รับการรับรองมาตรฐานด้าน Embryology Certification จากสมาคมด้านการเจริญพันธุ์และการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนแห่งยุโรปอีกด้วย คุณภาพในการให้บริการที่เป็นเลิศ บริษัทมีความพร้อมทางเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ทันสมัยได้มาตรฐานระดับสากล ด้วยกลยุทธ์ทั้งหมดนี้จึงทำให้การให้บริการของ GFC มีสัดส่วนรายได้ที่เติบโตต่อเนื่องขึ้นทุกปีในทุกกลุ่มลูกค้า
โดยส่วนตัวมีประสบการณ์ตรง เคยผ่านการรักษาปัญหาผู้มีบุตรยากมาก่อนทำให้เราเข้าใจว่าคนไข้รู้สึกยังไง มีความกังวล ความกลัวในจุดไหนบ้าง เราจึงนำ pain point ต่างๆ เหล่านี้มาจัดการ และวางระบบการบริการที่ครอบคลุม ตอบโจทย์เข้าถึงง่าย เพื่อให้คนไข้ของ GFC ทุกคนรู้สึกว่ามีเราอยู่เคียงข้างเสมอ ซึ่งหนึ่งในคุณค่าองค์กรที่สำคัญอีกข้อหนึ่งของเรา คือการดูแลคนไข้ทุกคนเสมือนคนในครอบครัวค่ะ พนักงานของ GFC ทุกคนพร้อมที่จะใส่ใจในทุกรายละเอียด และมุ่งมั่นที่จะสานฝันของทุกครอบครัวให้เป็นจริง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา GFC ได้ช่วยเติมเต็มความฝันของหลากหลายครอบครัวให้เป็นความจริง
ครั้งแรกเลยที่ได้คุยทางโทรศัพท์ แล้วก็ได้เข้าไปปรึกษาที่คลินิกเนี่ยก็รู้สึกว่าโหคือบรรยากาศรู้สึกอบอุ่นจังเลย รู้สึกว่าเหมือนบ้านอ่ะเหมือนเข้าไปคุยกับคนที่บ้านเหมือนคุยในคนในครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าโอเคที่นี่แหละ น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของเราครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ GFC มากๆนะครับที่ทำให้พวกเรานะมีความฝันที่เป็นจริง
เราสองคนพูดเสมอว่า GFC คือคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมของลูกเราครับ เพราะว่าเราสำเร็จเรามีความสุข เรามีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ เพราะ GFC จริง ๆ ครับ
การได้รับการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากที่ GFC กับอาจารย์พิทักษ์ทำให้ผมแล้วก็จุ๋ยมีความหวังขึ้นมาเหมือนกับเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ
ค่ะ เพราะว่าเคสของจุ๋ยนะคะเป็นเคสที่ยากมากๆเลย แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ที่จะสมหวังแต่ว่าทาง GFC ค่ะ ก็ทำให้เราสองคนสมหวังค่ะ แล้วก็มีพีเจน้อยมาค่ะ
ทางบริษัท GFC ของเรานะครับมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนครับ
จากสถานการณ์จำนวนประชากรโลกที่กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้แนวโน้มการเติบโตของตลาดบริการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากด้วยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เติบโตสูงขึ้นและเพื่อเป็นการรองรับการเติบโตของธุรกิจในอนาคตทาง GFC จึงมีวัตถุประสงค์ในการระดมทุนเพื่อขยายสาขาคลินิกให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีปัญหามีบุตรยากโดยจะลงทุนในโครงการคลินิกสาขาสุวรรณภูมิพระราม 9 ซึ่งจะประกอบไปด้วยศูนย์ฝึกอบรมห้องวิจัยทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและจากความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจและการบริหารงานอย่างมืออาชีพทำให้วันนี้ GFC พร้อมที่จะนำพาองค์กรสู่การเติบโตในอนาคตมาร่วมสร้างธุรกิจให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีปัญหามีบุตรยากให้เติบโตมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมกับเราบริษัท Genesis Fertility Center จำกัดมหาชน